ชุดกูรงเครื่องแต่งกายสุภาพสตรีของชาวมาลายูที่มีเอกลักษณ์ เต็มไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรมของชาวมาลายูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงมาเลเซีย อินโดนีเซีย และพื้นที่อื่นๆในคาบสมุทรมาลายู ชุดกูรงไม่ได้เป็นเพียงเสื้อผ้าการแต่งกายของสุภาพสตรีเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความอ่อนหวานของกุลสตรี และความภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรมของชาวมาลายู สุไรดาเจแว เจ้าของร้านชุดกูรงมือสอง เปิดเผยว่าปัจจุบันกระแสการสวมใส่ชุดกูรงของผู้หญิงมุสลิมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับความนิยมอีกครั้ง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก เยาวชนและวัยทำงาน ได้หันมาสวมใส่ชุดกูรงกันมากขึ้น ซึ่งชุดกูรงสามารถสวมใส่ได้ในโอกาสต่างๆ เช่น ใส่ไปทำงาน ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ไปงานบุญ หรือจะใส่เดินงานขบวนแห่ ถือเป็นการนำเสนออัตลักษณ์ท้องถิ่นความเป็นมาลายูผ่านเสื้อผ้า
เปิดร้านชุดกูรงด้วยความที่ว่าเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เขานิยมกันใส่ชุดกูรง ชุดมินิกูรงอะไรเงี้ยค่ะ พอเปิดไปเปิดมาแล้วลูกค้าจับต้องได้ คือขายดี เพราะว่าเด็กมัธยม คนทำงานออฟฟิศหรือว่าวัยทำงานก็สามารถจับต้องได้ เพราะว่าราคาราคาไม่ได้แพง ส่วนใหญ่แล้วเด็กมัธยม แล้วก็วัยแบบ สามสิบ ปลายๆ จะชอบงานกูรง บางคนก็จะชอบดอกเล็ก กูรงดอกเล็ก เล็กๆ หวานๆ ส่วนวัยทำงานก็จะชอบแบบสไตล์เหมือนดูแล้วมินิมอล ดูแล้วแบบเข้าไปงานได้ออกงานได้เหมือนไปกินเหนียว ไปประชุม ก็คือสามารถเอาไป adapt ใส่กับผ้าคลุมให้มันดูดี
โดยลักษณะของชุดกูรงจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละพื้นที่ ซึ่งชุดกูรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีลักษณะเป็นทรงหลวมไม่มีการเข้ารูป ส่วนมินิกูรงและกูรงแฟชั่นจะมีการเข้ารูปเล็กน้อย ความพิเศษของชุดกูรงจะอยู่ที่ลวดลายในตัวผ้าของแต่ละชุดที่มีสีสันสดใส ลายดอกเล็กดอกใหญ่นานาพันธุ์ หรือจะเป็นลายผ้าบาติกและที่สำคัญต้องปกปิดร่างกายของสุภาพสตรีตามหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง
งานกูรงจะมีหลายแบบ อย่างเช่นอยู่ที่ผ้าคอตตอน ผ้าบาติก ก็คือจะเน้นเป็นแบบลายในผ้า เรารู้เสน่ห์ของกูรงแล้ว มันทำให้เรารู้สึกอ๋อมีมีเสน่ห์ เหมือนวันนี้อยากใส่บาติก พรุ่งนี้อยากใส่คอตตอนลายดอก พรุ่งนี้อยากใส่งานสีพื้นอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้ดึงดูดเสน่ห์ในตัวโดยที่ว่าเราไม่รู้ตัว แล้วเราใส่แล้วมันรู้สึกดีแล้วมันสามารถยกระดับคุณค่าของการแต่งกายของเราด้วย มันบ่งบอกถึงมารยาท ความเป็นอยู่ มันบ่งบอกถึงภายนอกของเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถดึงดูดให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ สามารถเห็นคุณค่าในการอนุรักษ์ชุดกูรงงานมาลายูของเราที่มันมีเสน่ห์มาก
แม้ว่ากระแสแฟชั่นจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ชุดกูรงยังคงได้รับความนิยมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยชุดกูรงถือเป็นอัตลักษณ์และวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวิถีชีวิตของผู้คนในคาบสมุทรมลายู การสวมใส่ชุดกูรงของสุภาพสตรีแสดงให้เห็นว่าเสื้อผ้าที่งดงามและมีเสน่ห์นี้จะยังคงอยู่ต่อไปในอนาคต